สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุกัญญาอิ่มแมน หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ วันนี้ขอแนะนำกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์โรงเรียนอนุกูลนารี ในปีการศึกษา 2565 ประกอบด้วยครูทั้งหมดจำนวน 26 ท่าน และนักศึกษาฝึกประสบการณ์การสอนจำนวน 12 ท่าน กลุ่มสาระได้เล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาและส่งเสริมนักเรียนทุกคนทุกระดับชั้น ทางกลุ่มสาระจึงได้จัดกิจกรรม Math Day ซึ่งเป็นกิจกรรมการทดสอบทักษะคณิตศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันคิดเลขเร็วซูโดกุ และอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ นอกจากกิจกรรมดังกล่าวของกลุ่มสาระยังได้มีกิจกรรมอื่น ๆ ที่พร้อมจะรองรับและส่งต่อนักเรียนที่มีความสนใจเฉพาะด้าน เช่น กิจกรรม AMAT และซูโดกุ กิจกรรมเพชรยอดมงกุฎ กิจกรรมค่ายคณิตศาสตร์ กิจกรรมโครงงานคณิตศาสตร์ กิจกรรมโซเคน กิจกรรมสอนเสริมและทดสอบความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์ และศูนย์คลินิกรักคณิต
สำหรับกิจกรรมนะครับของกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ประจำปีการศึกษา 2565 เกี่ยวกับกิจกรรมโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน นะครับ ซึ่งทางกลุ่มสาระได้แบ่งออกเป็น 2 กิจกรรม หรือ 2 โครงการหลักใหญ่ ๆ โครงการแรกคือ โครงการ ทดสอบความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์ นะครับ และโครงการที่ 2 คือโครงการทดสอบ Pre-O-NET ระดับชั้นม .3 และม .6 ซึ่งกิจกรรมโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และการเพิ่มระดับค่าเฉลี่ยของการทดสอบ O-NET นั้น จัดกิจกรรมให้กับนักเรียนระดับชั้นม .1 ถึงม .6 ได้ฝึกทำแบบทดสอบ O-NET ระดับชั้นม .3 และระดับชั้นม .6 มีผู้รับผิดชอบหลักหัวหน้านะครับ ก็คือนำโดยคุณครูสิทธิชัยยุบลวัฒน์ ส่วนคุณครูในระดับชั้นอื่นๆ ท่านจะรับผิดชอบในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาที่ท่านสอน มีเอกสารในการนะครับจัดเตรียมเนื้อหาที่เกี่ยวกับที่เรียนออกแบบทดสอบ O-NET เกี่ยวกับสาระมาตรฐานที่ท่านสอนทำเป็นเอกสารชุดนะครับ มาไว้ที่ห้องปฏิบัติการกลุ่มคณิตศาสตร์ เพื่อที่ให้เด็กสนใจได้เข้ามาลงทะเบียนเรียน แล้วก็ฝึกทำแบบทดสอบในรายวิชาเรียน และข้อสอบ O-NET ย้อนหลังมีนะครับเกียรติบัตรให้กับนักเรียน เมื่อนักเรียนลงชื่อทำกิจกรรมร่วมกับคุณครูนะครบ 15 ครั้ง หรือทำเอกสารครบ 1 ชุดนั้นนะครับ คุณครูผู้สอนผู้ออกแบบก็จะลงชื่อรับรอง นำไปนะครับออกเกียรติบัตรให้กับผู้เข้าร่วม ส่วนกิจกรรมที่2นะครับที่จะต่อเนื่องไปก็คือก่อนจะมีการสอบโอเน็ตระดับชั้นม.3 และม.6 ก็จะมีการนะครับแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการออกแบบทดสอบ Pre O-NET ในระดับชั้นม.3 ม.6 ซึ่งก็จะดำเนินการจัดสอบ 100% เพื่อที่จะดูคะแนนเปรียบเทียบกับปีการศึกษา 2564 ที่ผ่านมา เพื่อที่จะพัฒนาต่อยอดให้มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับจังหวัดและระดับชาติต่อไป นี่ก็คือเป็นกิจกรรมหลักที่จะขับเคลื่อนและดำเนินการในปีการศึกษา 2565 ในรูปแบบของโครงการกิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ครับ
กิจกรรมการแข่งขันคณิตศาสตร์เพชรยอดมงกุฎนะคะ กิจกรรมนี้นะคะ จัดขึ้นโดยมูลนิธิร่มฉัตรนะคะ ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ โดยมีเป้าหมายสำคัญเพื่อส่งเสริมความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์ให้กับนักเรียนนะคะ ดังนั้นนะคะทางกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์โรงเรียนอนุกูลนารี จึงจัดกิจกรรมนี้ขึ้นนะคะ โดยเป็นการต่อยอดจากกิจกรรมการทดสอบความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์นะคะ ในโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของกลุ่มสาระการเรียนรู้ทางคณิตศาสตร์นะคะ โดยเป็นการคัดเลือกนักเรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 3 คนนะคะ และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะจำนวน 3 คนเป็นตัวแทนของโรงเรียนนะคะ เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ เรามาทำความรู้จักกับโครงการสอบวัดระดับสมรรถนะทางคณิตศาสตร์กันนะคะ ซึ่งในปีนี้ทางกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ของเรา ได้มีโปรแกรมพิเศษสำหรับลูกๆนักเรียน ที่มีคะแนนสอบสูงสุด จากการสอบอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์จำนวน 6 คน จะได้มีโอกาสเข้าร่วมการสอบซึเคนซึ่งเป็นข้อสอบวัดระดับสมรรถนะทางคณิตศาสตร์ ที่สถาบันรับรองสมรรถนะคณิตศาสตร์แห่งประเทศญี่ปุ่น ร่วมกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้จัดขึ้น ซึ่งเป็นโอกาสที่ดี ที่ลูกๆจะได้พัฒนา ความรู้ความสามารถทางคณิตศาสตร์ เพื่อมุ่งสู่ความเป็นสากลต่อไปค่ะ
สวัสดีครับผมนายเฉลิมพลถิ่นละออนะครับ รับผิดชอบโครงการค่ายพัฒนาศักยภาพทางคณิตศาสตร์นะครับจัดขึ้นนะครับสำหรับนักเรียนนะครับที่เรียน ห้องปกตินะครับ ซึ่งไม่ค่อยได้ออกค่ายนะครับ ทางกลุ่มสาระคณิตศาสตร์จึงจัดค่ายนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าพูดถึงนะครับการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ หรือวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเข้าค่ายหรือเรียนในห้องนะครับ นักเรียนจะรู้สึกนะครับน่าเบื่อง่วงนอนนะครับมึนงงไม่สนใจนะครับ ค่ายนี้จึง อยากให้นักเรียนที่มีลักษณะดังกล่าวที่กล่าวมานะครับ เข้าค่ายนี้นะครับ เราจะมีกิจกรรมต่างๆนะครับ เพื่อพัฒนาทัศนคติที่เป็นบวกนะครับ ทางคณิตศาสตร์ให้กับนักเรียนนะครับ โดยการเรียนรู้ผ่านเกมผ่านกิจกรรมนะครับ เพื่อที่จะกลับมาเรียนคณิตศาสตร์ในห้องเรียน หรือพัฒนาวิชาความรู้ด้านคณิตศาสตร์ยิ่งๆขึ้นไปครับผม
สวัสดีครับ ผมนายนรเทพพันโบคานะครับ จากกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะครับ โรงเรียนกูนาดีนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับของผมที่ได้รับผิดชอบนะครับ ก็คือกิจกรรมเกี่ยวกับโครงงานทางด้านคณิตศาสตร์นะครับผม ถ้าพูดถึงเกี่ยวกับโครงงานคณิตศาสตร์นะครับ เราจะแบ่งประเภทนะครับของโครงงานคณิตศาสตร์ออกเป็นอยู่ 2 ส่วนนะครับ ก็คือ 1 จะเป็นโครงงานเกี่ยวกับทางด้านทฤษฎีทางคณิตศาสตร์นะครับ ก็จะเป็นการแข่งขันโครงงานที่เราเน้นในการใช้ทฤษฎีนะครับในการพิสูจน์นะครับสูตรทางคณิตศาสตร์นั่นเองนะครับ แล้วก็ประเภทที่2นะครับก็จะเป็นเอาคณิตศาสตร์ไปประยุกต์ใช้นะครับ อันนี้ก็เราจะเอานำคณิตศาสตร์นะครับไปใช้ในการแก้ปัญหาต่างๆนะครับสำหรับโรงเรียนของเรานะครับในกลุ่มสาระคณิตศาสตร์นะครับก็ได้มีการพัฒนานะครับ แล้วก็ผลักดันในการแข่งขันโครงงานอยู่ตลอดนะครับ นักเรียนคนไหนที่สนใจนะครับ สามารถที่จะมาติดต่อครูนะครับครูนรเทพพันโพคานะครับ หรือว่าคุณครูที่อยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ได้นะครับผมซึ่งหลาย ๆ ท่านนะครับมีประสบการณ์นะครับ มีความสามารถนะครับที่จะสามารถผลักดันเรานะครับในการนำพวกเรานะครับไปเปิดประสบการณ์ในการแข่งขันได้นะครับ ขอเชิญชวนนะครับ เด็ก ๆ นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ทั้งมต้นมปลายนะครับ มาปรึกษาคุณครูแล้วก็มาเรียนรู้ด้วยกันครับผมครับ ขอบคุณครับ
กิจกรรมโซโดกุของอนุกูลนารีที่จัดขึ้นในปีนี้นะครับ เป็นกิจกรรมในเชิงของการคิดวิเคราะห์ ซึ่งผู้เรียนที่เรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์ สมควรที่จะได้รู้จักกิจกรรมในลักษณะนี้ ซึ่ง ทางอนุกูลนารีโดยกลุ่มสาระคณิตศาสตร์นะครับ ได้ประชุมปรึกษาหารือกัน ว่าเราจะมีกิจกรรมใดที่จะทำให้นักเรียนได้สามารถมีส่วนร่วม ในกิจกรรมที่เกี่ยวกับตัวเลขของคณิตศาสตร์ ซึ่งที่ประชุมก็รับทราบและก็ไปดำเนินการตกผลึกมาที่กิจกรรมโซโดกุนะครับ แล้วก็คิดเลขเร็วรวมทั้ง AMAT ด้วย ซึ่งโซโดกุโดยความรับผิดชอบของ ผมเองนั้นนะครับ ก็ได้คุยกับทีมงานนะครับว่า เราจะ ให้เด็กทั้งโรงเรียนเนี่ยได้รู้จักโซโดกุ เพราะนั้นถือเป็นนิมิตหมายที่ดีของกลุ่มสาระและก็ของโรงเรียนที่เด็กได้มีโอกาสได้รู้จักกิจกรรมโซโดกุ แล้วก็หวังว่า โรงเรียนโดยอนุกูลนารีเนี่ยจะเป็นพื้นฐานสำคัญให้กับนักเรียนได้ชอบกิจกรรม ที่เกี่ยวข้องกับคณิตศาสตร์ยิ่งขึ้นไปครับ
ศูนย์คลินิกรักคณิตเป็นศูนย์ที่จัดตั้งขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ในการซ่อมเสริมนักเรียนที่ขาดทักษะคณิตศาสตร์ ศูนย์คลินิกยังให้คำปรึกษาและสอนเสริมกับนักเรียนทุกคนที่ได้เข้ามาปรึกษาปัญหาต่างๆ ในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ และศูนย์คลินิกจะนำผลการทดสอบทักษะคณิตศาสตร์ กิจกรรม Math Day ทั้ง 3 กิจกรรมมาวิเคราะห์แก้ไขปัญหาด้านการเรียนคณิตศาสตร์ของนักเรียนทำการแก้ไขเป็นลำดับขั้นตอนต่อไป ยังมีกิจกรรม iSmart ที่เป็นกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ เป็นกิจกรรมที่เปิดรับนักเรียนทุกคนในระดับชั้นม.ปลายที่มีความสนใจที่จะพัฒนาการเรียนของตัวเอง เพื่อสอบเข้าเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัย นอกจากกิจกรรมดังกล่าว ทางศูนย์คลินิกเล็งเห็นการแข่งขันระดับนานาชาติ จึงได้มีกิจกรรมกีฬาบิดเพื่อเป็นการส่งต่อนักเรียนก้าวสู่สังคมอาเซียนต่อไป ทางกลุ่มสาระขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเอกลักษณ์สารปังเป็นอย่างสูงที่ได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดกิจกรรมต่างๆ ขอบคุณค่ะ